คณิตศาสตร์ ป สี่ ชุดที่หนึ่ง คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย บายคุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 คณิตศาสตร์ ป สี่ ชุดที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา ข้อก ในหนึ่งสัปดาห์จะมีเวลาเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นาที ข้อขอ ในหนึ่งวันจะมีเวลาเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ข้อคอ ในหนึ่งปีจะมีเวลาเท่ากับ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง ข้องอ ในหนึ่งเดือนจะมีเวลาเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบ ชั่วโมง นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อหนึ่งก่อนค่ะ อ่ะ ข้อกอก่อนนะคะ ข้อกอบอกว่าในหนึ่งสัปดาห์ จะมีเวลาเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นาทีนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็ต้องหาก่อนว่า หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาที นะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที หนึ่งวันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งสัปดาห์เท่ากับ เจ็ด วัน หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นจะต้องนำ หกสิบ คูณ ยี่สิบสี่ คูณ เจ็ด นะคะ ได้ หนึ่งหมื่นแปดสิบ นาที นะคะ ได้ หนึ่งหมื่นแปดสิบ นาที มาดูตัวเลือกข้อกอนะคะ ข้อกอบอกว่าในหนึ่งสัปดาห์จะมีเวลาเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นาที ไม่ถูกนะคะ ข้อกอ ผิดค่ะ ต่อไปดูข้อขอ ข้อขอบอกว่าในเวลาหนึ่งวันจะมีเวลาเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที หนึ่งวันนะคะ คิดเป็นวินาที หนึ่งนาที เท่ากับ หกสิบ วินาที หกสิบ นาที เท่ากับ สามพันหกร้อย วินาที ซึ่ง หกสิบ นาที เท่ากับ สามพันหกร้อย วินาที ก็เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง นะคะ หนึ่งวัน เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง วันจะเท่ากับกี่วินาที ก็นำ ยี่สิบสี่ คูณ สามพันหกร้อย ค่ะ เพราะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ สามพันหกร้อย วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คูณ สามพันหกร้อย เท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ก็คือ หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ข้อขอ ใน หนึ่ง วันจะมีเวลาเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ถูกต้องนะคะ ข้อขอไข่ ต่อไปเรามาดูข้อคอควาย ใน หนึ่ง ปีจะมีเวลาเท่ากับ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง นะคะ หนึ่ง วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน เพราะฉะนั้นก็ต้องนำ สามร้อยหกสิบห้า คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง นะคะ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง ข้อคอบอกว่าใน หนึ่ง ปีจะมีเวลาเท่ากับ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไป ข้ององูใน หนึ่ง เดือนจะมีเวลาเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบ ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบ วันเท่ากับ หนึ่ง เดือน เพราะฉะนั้นนำ ยี่สิบสี่ คูณ สามสิบ ค่ะ หนึ่ง วันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณ สามสิบ วันนะคะ เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ข้ององูบอกว่าใน หนึ่ง เดือนจะมีเวลาเท่ากับ เจ็ดร้อยสิบ ชั่วโมง ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้น คณิตศาสตร์ ป สี่ ชุดที่ หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา ตอบข้อขอไข่ใน หนึ่ง วันจะมีเวลาเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที ตอบข้อขอไข่ค่ะ